เอ้ย
แม่อ้วนบ่ไปเฮ็ดเป็นก้างขวางคอหรอก
ตัดมือไปถิ่มพวงทางโดดเหยียบพวกมือนี่
จ๊ะ ไปตีกันเด้อกับวิวเด้อ ตีกันเด้อกับวิวเด้อ
จ้า เป็นตาฮ้อน เป็นตาฮ้อน บ่ฮ้อน
เจน เจน เจน
เสียงรถมาสอดกระเป๋าเขาแขนเลย
ชาติโพดโพนี่ก็ได้ โอ้ยเนาะ
แม่ไปแล้ว
สบายดีและสวัสดีเด้อ ป้าลุง
มา มา เจนนี่
วัดสุขุทุกคน นับ นับ มันบ่ลงมาอีกบ่ แต่เก่า แต่เก่ามันลงได้แต่เก่า
มาแน่นี่นะ
ไป ไป มีตู้ไล่ขึ้น ขึ้นไวๆ
ไป ไปที่ลุง ลุง ลุงหมูอยู่
ให้ยวดๆ แล้วว่ะ แล้วไล่ขึ้น
ยังไงไม่ว่าไปไปเลย อ้าว ไปไป
ส่งเท่ให้ติ
โอ้ย ฝน แม่ฝนสิตก
ฝนจะตก ฟ้าจะร้อง
ตกของพี่ไผมาแล้วมันเกือบจะ
บ่แม่นปลากระป๋องเด้ ตัวนี้ปลาฉลามเด้นี่ ลุงๆ อยู่ บ่แม่นปลากระเป้า ปลากระเป้า ว่าผิด <laughs> โอ้ย แพงเด้ เอากวดนมมาให้ลูกนะ เอามาให้ในใบ เยี่ยงกันชะเลาะอยู่
เอาให้ปลาฉลามได้
เอาเจ้าเป็นปลาฉลามได้เจ้านะ
ปลาวาฬเลยสิ
นี่ปลาอีเป้านี่
ปลาวาฬใหญ่
ปลาอีเป้าน้อยนี่ ปลาอีเป้านี่ ปลาปักกระเป้าได้นี่ แม่นแล้วลูก เอ้ย
ปลาปักกระเป้ามีหนามแหลม
ๆ เอาอันโยนลงน้ำตุ้งลุงเลย พุ่งลุงเลย
อันแหลมๆ นะ
แม่นบ่วะ บ่แม่น มันเฮ็ดคืออันฟองลมหั่นแหละ
อันกลมๆ แบบนี้
โยนลงน้ำ ให้แม่จะพิมพ์เข้าไปเบิ่งปลาปักกระเป้า <laughs> โยนลงน้ำเฮ็ดตุ้งลุง ทิ้งลูก
เราตุ้งใหญ่ซ้ำนี่
ซ้ำน้องเจน
ลูก เอ้ย
เจ้ากินข้าวหลายๆ เด้อ เจ้าก็เลย สู่เขาตี้ เขาตุ้ย เขาอ้วน เขาปุกลุยอยู่โตผัดจีจ้อยเอา จ้อยเอา มันให้เขานะ เฮ็ดตะปัดอยู่ เอา โตก็จะเอียงมา เอียงไปหาแม่พุ้นลูก มันว่าเจ้าหยอกมันได้จังไง เออ เอียงไปหาแม่พุ้นแหละ เนาะเจ๊ อ่ะ หมุนหมุนเอ้ยหมุนเอ้ย
เจ๊
มีแต่กดดูดเต้า อย่าน้องหรอกลูกให้น้องพลิกนี่ น้องเป็นคนอึดอัด
เอาละ
น้องอึดอัดน้อง พอแล้วเอ้ยนะอย่าดูดไอ้เต้านะเขียวเหียนมาเลยฮะ
ไปก่อน
เขียวเหียนมาเลยฮะดูดเต้าเป่านะ ดูดกินรอดคือน้องนี่ อ่ะเห็นบ่ลมเขาท้อง ลมเขาท้องไออะ ลมเขาท้องเขาใส่อะ มาเจ ปักกระเป๋า เลยเกือบคือกันอีกว่า ถอดก่อนบ่ลูกถอดเนาะ โอ้บ่ถอดบ่ถอดใส่ข้างเดียวที่ลูกโอเคโอเค บ่ถอดก็บ่ถอด เอาเนาะ ปากกระเป๋า ปึ๊บ
ยก เอา
ลุก
ยก
ลุกเฮ็ดกี่ข้านลาย ลุกแล้ว
นอน
หืม
นอนนอน นอนนอน
เจ้าของมันจะด้วงด้วงบ่ เบิ่งจะให้ หักได้ยังฮะ หักได้มองนี้
เฮ็ดดูละยา
แตงเอาให้วางมา
ไม่แทงไม่แม่มาแล้ว
กินมานี่
กันก็นอน
นอนลง
เสือกับผู้ดี
เสือกับบ่พอดี
พอดีแล้วอันนี้ลูกพอดีกันมองเนี่ยบอลเน่นบอลรวม ป้าก็ซื้อให้เพื่อไว้เลย
เสือป่าป่าบ่ซื้อให้
เอาเสือมันเป็นเสือผู้ใหญ่คือสีงามเนาะ ใส่กับสิ่งกับหยังนะเว้ย
จังพ่อจังเข่าเนาะ
ปุ๊บปุ๊บเจ้าก้น
เสือบิวกับสีแดงใส่ผ้าแฝดด้วยนะสีแดงกับสีฟ้า เสือพูดละสองตัว
บ่คือบ่
ส่งพูดละตัวหนึง
คือบ่ใช่คือบ่ใช่คือกันค่ะ
เป็นใส่ชุดนี้
ต้องใส่ตอนแรก สาวกี่เฮือน พอสาวกี่เฮือนนะ ดีใจบ่
To you.
ป้าปะนี่ส่งมาหาแต่เช้าผู้บิวเอ้ย
หาหยัง
ป้าว่าอันว่าเราเบิ่งคลิปข่อยมื้อนั้นข่อยแต่งตัวให้นางบิวเด้ว่า ปีนี้อาจจะบ่ได้จัดให้เพิ่นนะ แต่ซื้อเค้กมาฝากให้เด็กน้อยอันแหละ เพิ่นว่าป้าให้ว่า เป็นหยังเจ้าก็เป็นหยังก็พอ อันว่ายังบ่เตียงนี่ เบิ่งข่อยสิบินเมือก่อนแล้ว
บ่จัดเป็นหยังจะให้ป้าบินมา
เออ เออ
บ่จัดนะบิวเนาะ
แมวฮักมึง
บิว บ่จัดกะอย่า ให้ป้าบินมา พาลุงจอนไปเบิ่งลิง บอกลิง ลิงน้อยกำลังหลายเดี๋ยวนี้ บอกอัน บอกป้าปานี่อะ บินมาโลด
หยังบอกพอเตียงซื้อหยัง หรือว่าปีกายนี่กินหมูแล้วเหรอ ปีนี้กินเป็ด แต่ว่าซื้อเป็ดแบบคล้ายๆ คือเป็ดอีหยัง
เป็ดปักกิ่งบ่
จังว่าจะเป็ดอีหยังนะ บอกว่าซื้อพากันมาชูกันกินน่ะ ก็เป่าเค้กให้น้องบิวเหรอ
เป็ดย่าง
จักสิเป็นเป็ดหยังนะบอกคล้ายๆ
เป็ดกรอบ
คือย่างห้าดาวได้ไป
แม่
คือไปซั่นก็ดีกัน เด็กน้อยก็กินแล้ว
บอกสาวเงิน บอกแม่อ้วน บอกสาวทองว่า แบบว่าบ่ต้องจัดใหญ่ก็บอกว่าเป่าซื้อเค้กหยังแบบว่ามีเค้กให้นาย เค้กให้น้องบิวตี้เป่า แต่ว่าความหมายของข่อยที่ข่อยว่าบ่จัดน่ะคือแบบว่าบ่จัดใหญ่คือแต่เก่าหั้นนะ
บ่บอก บ่บอกอันผู้เฒ่าผู้แก่
บ่ได้บอกหมู่คู่ช่ำนั้นนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มันคัดน้องอ่ะ
ตัวเป็นเอื้อยก็เสียสละแน่ เบิ่งแน่น้องน่ะอึ้งลึงอยู่
หมู่คู่ก็เคยอันที่
เจน โตก็เกินไป เขาให้เกียรติโตแลไกล
ผู้ที่เคยบอกก็บ่ได้บอกปีนี้พี่น้อง
เขาให้เกียรติเธอมากแล้วนะ เธออย่าขี้โล้นะ มาลงมา
อย่าขี้โล้ได้
อ๋อ อย่าให้ลูกข่อยได้ ลูกข่อยยังตัวน้อยนี่ กำลังบางๆ ตัวน้อยๆ จ่อยๆ นี่ เจ้าอย่าให้ลูกข่อยได้ ลูกข่อยยังน้อยยังจ้อยนี่
ตาแม่ เจ้าใส่ตามัน
แต่คนจะบอกหมู่มากินเค้กนะ
จะเอ้ย
มีใคร
บอกว่าไอทิดนะ บอกอยู่บ่ไอทิด
บอก
ให้มาอยู่บ่ไอทิด
ให้มา
น้องวาดได้ค่ะ
ให้มา เฮาส่งเสียงหาว่าอยู่
ส่งตอนใด
ส่งตอนใด
ยังบ่ได้ส่งวาดนะ วาดยังบ่ได้บอกว่า
ส่งไหม เอาไอทิดขึ้นมานำเด้อเนาะ ไป ส่งบ่
เพราะว่านับคนก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า
บ่ได้บอกหลายนะ บอกหลายมันก็ โอ้ย วุ่นวาย บ่แม่นว่าบ่อยากบอกดอก หมู่คู่ก็เกรงใจเขา <laughs> บ่มีแนวกินให้เขาเฮ็ด คร้านเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดกินนี่จ้ะ
แม่ปีกา
ไผก็ไปแยกไผแยกมันเนาะ เพราะพื้นอยู่ก็บ่ได้มีไผนะ
เพราะว่า
มีแต่ลูกเมียกัน
แต่ก็เฮ็ดได้อยู่ได้กินกรุบกว่า ปีนี้แบบง่ายๆ พี่น้องเอ้ย แบบสบายๆ เนาะ แต่หมู่คู่
บ่เอาไว้
เป็นหยังเด้ คือบ่ วันเกิดคือบ่เชิญมื้อหยังหั้นนะ
บ่แม่นว่า
บอกเอ้ยเนย น้องพิง เอ้ยทราย เอ้ยพันธุ์เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ที่บอกที่นั่นเนาะ ปูนมาดิดนำคู่มื้อนะ
บอกไหม บิว บอกน้องวาดไหม
บอกว่าน้องวาด
บอกว่าน้องวาดนะ
บอก
ฮะ
บอกเดา
ใช่
เอ้ย อยู่ดีบอกนะ ที่บอก
จะบอกเพิ่นบ่ได้
บอกตอนแม่ยังทันได้มา
แม่นจะบอก
นั่นจะบอกอยู่ดีแล้วบ่ได้แม่นน้องวาด
ส่งใหม่ไหม ส่งหาน้องไหม
บอกว่า
ส่งหาน้องไหม บอกให้เอา หานยาได้สะ ไปหาหมอพุ้นละซะ
บ่
หาน ฉีดยาพุ้นละ
ไป
เจนไปหาหมอบ่
เอาตากแดด
อย่ามาด้วยหวาน
พาเอื้อยไปหาหมอบ่
ขอติ๊กๆ หน่อย โอ้ย จะเฮ็ดบ่
พาเอื้อยหาหมอบ่ลูก ฉีดยาบ่
บ่ เขาเฮ็ดเอา
เอาเฮ็ดเอาบ่ซะ เฮ็ดเฮ็ดหยังนะแนว
เอานี่มาแปะใส่
แนวมันบ่ดี อย่าตี มันสิตุ้มใส่หัว เฮ้ย มันสิตุ้มใส่หัวนะลูก มันสิตุ้มใส่หัวนะ
โอเค ว่าปีนี้บ่ได้จัดใหญ่คือแต่เก่า บอกกุ้งบอกปิ้งก็บ่ได้มีนะปีนี้นะ
โอ้ย อยากจะเป่าเถอะ เจ็บปาก
ขี้คร้าน ขี้คร้านเจ็บเนาะ ของแก้ม
เอารูป
แบบง่ายๆ เลยปีนี้ดีเลย
เอารูปเก่าหั่น
เอาแบบสบายๆ บ่ได้เอาลุงตุ้งนั่ง
เจน วันเกิดเจนเลยค่ะ Happy birthday to you เอาเป่าเค้ก เป่าเค้ก เพียงอย่าดึงนี่นะ กล้องนี่นะ เว้ากับไอ้วาดไว้ เว้ากับไอ้วาดไว้ กล้องอย่าดึง
อ้าว มื้อนี้วันหยังซะ
วันเกิด
นี่ ก็บอกน้องนี่
เฮ้ย คุยกับไอ้วาดดู
เดี๋ยว เอ้ย มื้อนี้วันเกิดเอื้อยเด้อ มาเป่าเค้กนำเอื้อยเด้อ
เออ จังซั่นแหละ เอาไอ้ทิดมานำเด้อเนาะ
เอาไอ้ทิดมานำเด้อ
ฟังดู ฟังแจ้งอยู่บ่
เอาไอ้ทิดมานำเด้อ
ฟังแจ้งไหน เข้าใจบ่เข้าใจเด้อ มาใหม่
เอา
นั่งลง นั่งลง
เอาไอ้ทิดมานำเด้อ
เบิ่งแน่ เอ้ยบิวคุยกับน้อง เอ้ยวาด มีหยัง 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 มีหยัง
โอ้ ได้กินวันเกิดอันนั้นได้จ้ะ ประมาณว่า
ไงไว้
เอามาหมกวันเกิดนางบิวนี่แซ่บเลยนี่นะ
มีหยัง ว้าย
ใช่
เอามาผักหมกดิ
ว้าย แซ่บบ่อย่างดีกิน
ผักขั่ว ผักขั่ว
แม่ ไม่กินแซ่บ
ยังหนูยังคำแพง คำแพง
ผักขั่ว ผักขั่ว
นี่นั่งดิ
เอาลูกอ่ะ
กระโดดกลับไปพุ่นนะ
เจน เอานี่
เอานี่ ໃສ່ຊຸດອັນນີ້ມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ກວກໆ ຊິຂຶ້ນລົດກໍໄດ້.
ນັ່ງຕຸງລຸງເພິ່ນ.
ແຊບບໍ່ ແຊບບໍ່ ບໍ່ ເຈັບເລີຍ ເບິ່ງກໍບໍ່ໄດ້ແດງ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍ.
ແດງກົ້ນຄືໄງນ້ອງ
ກົ້ນກໍບໍ່ໄດ້ແດງ.
ແດງຂ້າງໃນພຸ້ນແຫຼະ.
ເອີ ແມ່ເບິ່ງບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ແດງ.
ມັນເຕັມບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເຕັມ. ມາໃຫ້ແມ່ປ່ຽນໃຫ້ມາ.
ປ່ຽນໄວ້ ປ່ຽນໄວ້.
ໄດ້ເງິນ
ມາແມ່ປ່ຽນເພີ່ມໄດ້ມາ.
ປ່ຽນເພີ່ມໄວ້ ໃຊ່ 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 ເຮີ້ຍ ຢ້ານເດ້. ໃຊ່ປະນີ້? ຮະ ຮະ ຊື້ນັ້ນເອົາ ໄກ່ໄດ້ ໄກ່ຍ່າງກໍໄດ້ໄດ໋ ໄກ່ຍ່າງເປັນໂຕໄດ້ໃບໃຫ້ເຂົາສັບ ສັບ ສັບໃຫ້ໂລດ. ໄກ່ຍ່າງ ຊື້ເມື່ອໄຫຼ່ກິນບໍ່ເບິດ. ໃຊ່ເຮີ້ຍ ວ່າຊິອັນຊື້ໝູປີ້ນນະ.
ຢ່າແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຈັດ.
ແລ້ວລົດຖ່າຍຢູ່ຈັກ
ບໍ່ໄດ້ສົ່ງບອກລາວເລີຍແຫຼະ. ຄອງຢູ່ຈັກເນາະ.
ລາວຊິວ່າບໍ່
ວ່າບິວດີ້ວ່າບໍ່ຢາກກິນໝູວ່າ.
ຕົວະຂ້ອຍວ່າແລ້ວ ຂ້ອຍພີ່ຢາກແມ່ນທີ່ບິວດີ້.
ກິນນຳໃດກໍໄດ້ດອກ.
ເອີ
ໃຫ້ແມ່ບາຍແກະ
ກິນໝູປີ້ນນະ. ມີຫຍັງລູກ? ຫາແມ່ມນະ ໃຊ່ແມ່ມເຈົ້າ ຢູ່ເດ້ນີ້ນະ.
ໃຈ
ໃຈ ໂອ້ຍ
ຂອບໃຈ.
ເອີ ນ້ອງວ່າຂອບໃຈວ່າ.
ແມ່ເວົ້ານີ້ ຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈນ້ອງ.
ຂອບໃຈ.
ປ້າ ອັນນັ້ນປ້າເລີຍ ບິວ ບອກປ້ານະແມ່ລູກວ່າອີຫຼ້າໄດ້ຮັບ ໄດ້ຮັບເສື້ອງາມແລ້ວກັບເງິນນະ.
ເອົາມາແບ່ງກັນເດີ.
ເອົາໄວ້ລູກ ເອົາສົ່ງອີຫຼ້າກົດ ບອກປ້າ.
ບອກແດ່ລູກ.
ສະຫວັດດີຄ່ະປ້າປ້າ.
ໂອ້ຍ ເວົ້າເປັນຢູ່ ຄົນເກັ່ງ.
ບອກປ້າດ້ວຍວ່າບິວດີ້ໄດ້ຮັບຂອງແລ້ວເດີ.
ໄດ້ເດີ ເສື້ອງາມນີ້ດອກ.
ບອກປ້າເດີ.
ຫຶ?
ບອກດູ.
ໄດ້ແລ້ວເສື້ອງາມ.
ອ້າວ ດື້
ກະໂມງຫ້າປະຈື
ຊິເປັນບັກຊຽງເລີຍຫະ.
ບັກຊຽງມັນຊິມອງບໍ່ດີຕົວະຕິ. ຕົວກໍເວົ້າວ່າ
ບໍ່ແມ່ນຊິເປັນບັກຊຽງບໍ່ບັດນີ້?
ສະຫວັດດີຄ່ະ ປ້າປ້າ ຫຼານໄດ້ຮັບຂອງແລ້ວເດີ.
ໃຫ້ເຈນນີ້ເວົ້າໄດ້ຈັ່ງນີ້ເນາະ.
ສວຍງາມຫຼາຍ.
ທຸ ເຈນນີ້ກະ ເຈນນີ້ກະທຸ ໄດ້ເສື້ອງາມ.
ນີ້
ໂອ້ ມາໃຫ້ແມ່ໃບໜຶ່ງ. ແຕ່ເກົ່າເຈົ້າຄືໃຫ້ແມ່.
ຖາມແມ່ອ້ວນວ່າວັນເກີດບິວ ແມ່ອ້ວນເອົາຫຍັງໃຫ້ບິວ ບິວ ຖາມແມ່ ແມ່ອ້ວນເອົາຫຍັງໃຫ້
ແມ່ ແມ່ ແມ່
ແມ່ນະ ມີແຕ່ຄວາມຮັກ ເອົາໄໝ?
ເອີ ດຽວພໍ່ມາລູກ.
ແບບໄດ້ຄວາມຮັກນີ້ໄງ ຄວາມຮັກນີ້ໄງ ກອດບາດໜຶ່ງ. ແມ່ ໃນໃສແມ່ຢູ່ນີ້ ເອົາມາ. ເອີ ວັນເກີດເຈົ້າເອົາມາໃຫ້ແມ່ໃບໜຶ່ງ.
ພໍ່ລູກພໍ່
<laughs> ວັນເກີດເຈົ້າເອົາມາໃຫ້ແມ່ໃບໜຶ່ງ.
ວັນເກີດເຈົ້າມາໃຫ້ແມ່ໃບໜຶ່ງ. ວັນເກີດເຈົ້າເດ້ ກໍຕ້ອງໃຫ້ແມ່ໃບໜຶ່ງ.
ຢູ່ລະແຖມໄດ້
ມາ
ແຊບເລີຍ.
ເປີດ ແມ່ ມາ ໃຫ້ສອງໃບກໍໄດ້ ວັນເກີດເຈົ້າ. ໃຫ້ແມ່ສອງໃບມາ. ເອົາ ຄືຈັ່ງວ່າຈະ ວັນເກີດເຈົ້ານະ.
ວ້າວ ຕ້ອງຫົນບູເນາະ.
ຂອງແມ່ມີແຕ່ 1000 ກີບ.
ນີ້ບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່ມີແບບນີ້.
ໃບຍັງຢູ່
ເບິດແຫຼະ.
ໃບຍັງ
ເມື່ອວານ.
ໃບດຸ້ງຍັງກໍນີ້ ແລ້ວນ້ອງຍາກ
ໃນຫຼວງ
ເຕຍໃຫ້ເງິນເຮຍແລ້ວຈັກບິວບໍ່? ເອົາໄປລູກ ເອົາໄປເລີຍນະ ພໍ່ມາແລ້ວນະ.
ເປົ່າ ນ້ອງງົງອະ.
ເອົ້າ ມັນຍັງ
ເຮັດໃຫ້ເດີ ເຮັດໃຫ້ເດີ ໃຫ້ແມ່ບໍ່? ອຸ້ຍ ຕາຍ
ເຮັດໃຫ້ເດີ
ດີ ເຮັດໃຫ້ເດີ. ເອົ້າ ງົງ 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 ງົງແລ້ວກະນ້ອງກໍໄດ້.
ເອົ້າ ເອົ້າ
ນ້ອງກໍງົງ.
ບ້າ
ເຮັດໃຫ້
ນັ່ງດີເດ້ລູກ.
ເຮັດດູ ປາກ ເຮັດປາກອອກມາດູ ເຮັດປາກອອກມາດູ.
ໃສ່ນ້ຳ ໃສ່ນ້ຳ ນ້ຳ
ກິນໄດ້ນີ້
ພໍດູ ນ້ຳ
ເອີ ນີ້
ນ້ຳ
ແມ່
ເອີ
ໃຊ່ ແມ່ ພໍ່ ພໍ່ກ່ອນ ພໍ່ກ່ອນ
ແນະນຳຊິ
ຫ້ອງພໍ່ດູ. ອຸ້ຍ ຕື່ນເດ້ ນັ່ງລົງລູກ.
ງົວ
ເສືອ
ພໍ່ ຕູ້ ເອີ ແມ່ ຕູ້ ແມ່ຕູ້.
ຫຼືວ່າຂຽນແອັກຊະ.
ບໍ່ໄດ້
ເອົ້າ ໂອ້ ໂອ້ ບໍ່ແລ້ວ
ຈັ່ງເດ້
ນາງງົວ ໂອ້ ທຳລາຍ ແພງແມ່ນະ ແພງແມ່ນະ.
ເຈັດນີ້
ເຈົ້ານ້ອງເວົ້າໄດ້ດູ ກອໄກ່ເນຍ
ໄກ່ ໄກ່
ໄຂ່ ໄຂ່
ໄກ່
ຍັງບໍ່ໄດ້ໂຕຍັງບໍ່ນີ້
ຄວາຍ
ຄວາຍ
ຄໍເລີຍລູກ ຄໍນຳເດ້
ໄກ່
ຄອຄວາຍ ໂອ້ ໄກ່
ກອໄກ່ ກອໄກ່
ສອນນ້ອງລູກ
ແມ່ນເອົາຖືໄດ້ກອໄກ່
ເອີ ກອໄກ່ກ່ອນລູກ.
ຈອໃຈ ອາຍຸຈອໃຈ
ພານ້ອງເວົ້າກຽງ ກອໄກ່ ກອໄກ່.
ເວົ້າມັນກໍຫົວໂພດໄດ໋ ມັນກໍໄດ້. ບໍ່ເຈນ
ວ່າຕົວເອງວ່າຊິ
ຂໍໄຂ່ ຂໍໄຂ່ກ່ອນ. ຫຍັງ?
ເອົານ້ຳເຮີ້ຍນະ ຕຶກປານະ. ປາ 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 ຍຸງ
ຍຸງ
ໃຊ່ຍຸງ ຈະຢາ
ນັ້ນ ໝາຫອນ ຢ້ານ ຢ້ານ.
ຍຸງ.
ໃຈຕິ
ຂາດນະ ໄວ້ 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 ມັນຂາດນະ ຈະໄດ້ບໍ່ໄດ້ຊື່ອັນເຄ້ກໃຊ່ເນາະ.
ໄອ້ຕຸງລຸງນີ້ເດ້ຄ່ະ ຕຸງລຸງນີ້ເດ້ຄ່ະ ຮະ.
ນ້ຳໄດ້ເຮີ້ຍ.
ລະວັງເດີ.
ປ່ຽວ ມັນປ່ຽວ ປ່ຽວຂະໜາດນີ້.
ກອໄກ່ ກອໄກ່
ໄດ້
ກອໄກ່.
ອາຈີ
ຊ່າງເດ.
ຊ້ອນນ້ອງ ຊ້ອນນ້ອງດູ.
ກອໄກ່
ຂໍຄວາຍ
ຂອງເອື້ອຍໄດ້ນີ້.
ມຸຍ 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 ມຸຍ.
ຕົວນັ້ນເນາະ.
ມັນຈັກ.
ຂອງເອື້ອຍມັນກໍບໍ່ກິນເດ້ ລອງປ່ຽນນະ. ລອງປ່ຽນດູລູກ ລອງເອົາຂອງເຈົ້າມາໃຫ້ນ້ອງດູ.
ເຈົ້າມັນອົມ ອ່ະ ໃຫ້ເອື້ອຍວິວ ຕົວນີ້ຂອງວິວເລີຍນະ.
ໄອ້ວິວນີ້ ລອງເດີ.
ກິນໄດ້ເບິດ.
ບໍ່ເລືອກອັນນີ້ ບໍ່ຈັກຂອງເພິ່ນຂອງເຕີ ອັນນີ້ກິນໄປເບິດອັນນີ້.
ນ້ຳຈືດກໍກິນ ນ້ຳຫວານກໍກິນ.